คลิป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
บินต้องเคลียร์คลิปนี่นี่นี่สามสามสวยๆเลยจื้อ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 ติ๋วจื้อติ๋วจื้อติ๋วบินจะตายหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงมาหากูหน่อย
ลิงมา เจริญพรแล้ว เอามันเอามันเบลเอามัน
เออติ๋วติ๋ว ติ๋ว
กูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลกิวนะครับผม
ได้
ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเกียน ROV นะครับผมก็โดยที่เราสองคนนะครับจะเล่น ROV นะครับส่วนบิลลี่นี่จะเล่นนาตาย่า
นาตาย่าใช่
ผมจะเล่นกิลเดอร์และเราจะไปป่วนป่าของฝ่ายตรงข้ามจนฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าเทปนี้จะสำเร็จไม่สำเร็จต้องรอชมในคลิปนะ
อ่า อ่า อ่า
แต่บอกเลยว่า ROV เนี่ยผมเคยเล่นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้วนี่แหละจำไม่ได้แล้วคือนานมากแล้วนะครับทุกคนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะกลับมาเล่น
ใช่ครับผม
ไม่รอลิงรอเรือเลยไหมบิน
จัดเลย
จัดเลยแล้วกันนะ
จัดเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะจัดเลยแล้วกันนะครับผมกับ
อันนี้
ROV
อันนี้จะลงโหมดจัดระดับหรือว่าปกติ
จัดอันดับเลยครับ
จัดระดับเลย
ใช่และที่เราจะและที่เราจะอันนี้นะครับผมจะเล่นนะครับเราก็จะเล่นในโหมด
ว้า
rank นะครับผมก็คือ rank Diamond นะครับนี่ ไปเกียร์ rank Diamond อะ
นี่ Diamond
Diamond อะไรเนี่ย
อันนี้ Diamond สอง
เฮ้ยของกูกู Diamond สามว่ะแล้วทุกคนแหละครับ
เย็ดเค
rank อะไรกันอยู่อ่าเจอได้นะครับ
อ่า อันนี้อันนี้เพิ่ง re-rank นั่นแหละ
เพิ่ง re-rank เลยแล้วคนโหดจะอยู่ใน rank นี้เยอะมากอาบิน
อ่า
เดี๋ยว เชิญเชิญเชิญอ่ากูเชิญละ
เชิญ มับ ไป
โอเค let's go ตอนนี้ทำการจับคู่อยู่นะฮะ
ใช่
ต้องบอกไว้ว่า ROV เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย
กูก็เล่นไม่เก่ง
ตัวตัวที่ถนัดมึงถนัดอะไร
ก็นาตยาแหละ
นาตยาเลยเหรอแต่ตัวที่ผมถนัดคือมาลอด
ใช่ มาละ
ใช่มาลอดเลยเคยเคยทำสถิติชนะติดต่อกันสิบสามตาใน rank นะ
สิบสามตา
สิบสามตา
ป้า
จาก rank Diamond จนขึ้น rank Commander
อ้าวโห
ใช่คือคือแบบสุดจัดอะ
โคตรสุด
แล้วตานี้นะครับเราจะมาเกียนฝ่ายตรงข้ามกันโดยเราเนี่ยจะ gank ด้วยกันสองคนแล้วก็เราจะมุ่งที่ไปที่ buff
บัฟ
buff ฟ้ากับ buff แดงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกวนตีนขนาดไหน
อ่า เออ เฮ้ยแต่แก๊กโดนแล้วอ่ะ
แก๊กเฮ้ยปล่อยมันแบบ
ไอตัวดึงแม่งโดนแล้วอ่ะ
ฝั่งเราแบนเหรอ
อันนี้
เราแบนตัวนี้
อ่าอีออยอีออยอีออย
ตัวนี้เกียนตัวนี้เกียน อีอ้อย
เอออีออย
มันชื่ออีอ้อย
<laughs>
เออไอบินมึงเล่นตัวอะไรน่ะนาตยาโอเคเพราะว่านาตยานี่มี
นาตยาแหละนาตยาแหละ
skill ที่แรงรุนแรงมากๆเอาไว้
ใช่
last creep ฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวเรามาดูกันว่า last creep ได้หรือเปล่าแต่ถ้า last creep ได้ปั๊บฟ้านะผมบอกไว้เลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหัวร้อนแน่นอน
เออมันคือการตัดขาอย่างหนึ่ง
โอ้โหสุดตีน
ใช่
แล้ววิธีการตัดเราไม่ได้ไปยืนในป่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะ
อ่า
คือเราจะยืนตรงกลางเดี๋ยวมาดูวิธีการของผมว่าจะทำยังไงดีกว่าไม่อธิบายให้เยอะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเจ็บคอ
จัด
ตอนนี้มาหลอดมาแล้วครับหนึ่งตัวฮะแล้วก็นาตยาบิลลี่ก็ทำการจะเลือกแล้วนะครับผม
ใช่
มาหลอดเป็นตำแหน่ง fighter กับแทงนะฮะแล้วก็นาตยานี่เป็น mage ส่วนผมจะเล่นเป็นกิลเดอร์นะครับกิลเดอร์ก็จะเป็น mage ผสมกับแทงป่ะถูกไหม
ก็ ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าออกของแท้งก็คือแบบ
แต่จริง แทงเลย
หนาหนาอยู่
ก็หนาเตอร์เลยใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้วกิลเดอร์สามารถพลิกไปอีกแบบหนึ่งได้ก็คือกลายเป็นออกของเวท
อ่า
ยิงแรงมากๆชนิดที่แบบว่าท้ายเกมนี่คือตัว carry เนี่ยเข้าไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ
เกินครึ่งเลยอะ
เพราะฉะนั้นการยิงของกิลเดอร์เนี่ยบวกผสมกับนาตยาเนี่ยที่สามารถ skill หนึ่งเอ้ย skill สองเสร็จปุ๊บ skill หนึ่งได้แล้วก็ผมยิง skill หนึ่งเอ้ย skill สองเข้าไปเนี่ยตายไม่จำเป็นต้อง ulti เลย เป็นเป็นเป็นสูตรที่โกงมากๆนะครับผม
แต่แต่แต่อยากอยากจะบอกว่ากูโดนนาตยาแย่งไปแล้ว
ใช่เหรอ
ฝั่งนู้นแย่งไปแล้ว
มีตัวอะไรที่ skill แรงๆไหม
แรดไหม
แรดไหน
แรดนักมวย
เฮ้ยได้
ได้ไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่แรดก็แรง
ตัวนี้เย็ดเค
skill หนึ่ง
อ่าเอ้ยเอ้ย skill สอง
ใช่ไหม skill สองไอที่ว่าเตะไปน่ะนะ
skill สอง ใช่ใช่
เยสเคเอาอ่ะเฮ้ยแล้วใครจะเล่นอันนี้อ่ะเล่นแทงอ๋อมีแทงมีอะไรมีนู่นนี่นั่นหมดแล้วโอเคกูขอเล่นตัวนี้ก่อนละกันเรือฟาร์ม
ใช่เหลือฟาร์ม ก็ให้ไฮยาเต้ฟาร์ม
ไฮยาเต้ตัวไหน
แพนด้าฟาร์มก็ได้
แพนด้าน่าจะฟาร์มได้นะ
ใช่ใช่
พิมพ์บอกเลยแพนด้าฟาร์ม
เฮ้ยอาจจะมีน้องๆอยู่ในคลิปหรือเปล่าคลิปนี้หรือเปล่า
ฟาร์มนะเฮ้ยวันนั้นเจอ เอฟ ซี ด้วยใช่ไหมเฮ้ยกูพิมพ์ไม่ถูกอ่ะกูเป็นไฝมะใส่ไฝมานะ
ใช่ <laughs>
<laughs> โคตรมั่วเลย
เนี่ยมีคนฟาร์มแล้วมีคนฟาร์มแล้ว
โอเคแพนด้าฟาร์มจริงๆด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกกิลเดอร์นะครับกิลเดอร์ผมมีหลาย skill มากเอ้ยหลาย skin มากแต่ skin ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเท่แต่ถ้าเอาจะดุดุเป็น skin นี้เนาะ
ใช่เออ
skin นี้ดุกว่าแต่แต่ขอขอเป็นตัวนี้ดีกว่า
skin ตอนเมษา
เหรอ
ใช่
โอเคโอเค ฝั่งเขามีดาริยาทาร่านะครับผม
วูคอง
ฟินิกนะครับมีมังกี้แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรวะ ตัวนี้ตัวเอตัว carry มั้นี่
น่าจะใช่
carry นะ
ไม่ carry ก็เออ
โลอะไรเนี่ยโลเยียเหรอ <laughs> ชื่ออะไร
ไม่รู้จักเลยตัวใหม่นี่ไม่รู้จักเลย
ตัวใหม่ใช่ปะ โอเคได้ ส่วนอันนี้ผมจะใช้เป็น เป็นเลือดละกันเนาะจะได้ยืนโหดๆหน่อยก็เอาตามคนที่เขามีมีพลังลบเยอะๆนะเนาะ
ใช่ใช่
ก็น่าจะดีที่สุดแค่นั้นแหละไม่มีการแบบ
แก้เกมอะไรไม่มี
ไม่มีอะยาก
<laughs> เล่นตามภาษาบ้านๆไป
อันนี้มึงไปเลนกลางกูไปเลนกลางแล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมขอเบาเสียงในนี้หน่อยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ไปรบกวนกับเสียงไมค์นะ
อ่าฮะ
โอเคขอใช้สมาธิเลยแล้วกันนะหูแม่งแอร์โคตรเย็นเลย
มึงดูกูนะมึงดูกูมึงดูกู
เอ้ยทำไมวะ
อืมเตะแบบเท่มากเลยนี่เย้แค่โคตรเท่อะมึงดูดิ
เย็ดเย็ดเอาวะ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  เอาวะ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 วินเคลียร์คลิปเออ
เอ๊ ดู อ่า
เฮ้ยนาตยา
เออไอ้นี่มันแรงนะเว้ย
เฮียนาตยาเอ้ยบินมา
เฮ้ยต้องไปแล้วว่ะเฮ้ยนี่นี่นี่คือแผนของพวกเรานะ
เอาแล้ว นี่คือแผนของพวกเราเอ้ยมันเอาวับแดง
จะไปบวชนะเอาไหมเอาว่าฟ้าเลยไหม
เอาได้เหรอ
มันมาแล้ว
ไอ้บินกูโดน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 ไอ้โดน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 ตื้อ
เดี๋ยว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 รอกูแป๊บ โดนไป
ไม่โดนกู
อืมอืม
ไม่โดนกูนะ จู้ตีนี่แน่โดนเออโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนไป
เฮ้ยเฮ้ยจืดตีไอ้บินหน่อยเออเอออะไรอะไรอะไรเออเออโดนโดนโดนจะตายแล้วไอ้เหี้ย
โดนไป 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเดิน
เอ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มึงโดนมึงโดนมังกี้มึงโดนมังกี้
เฮ้ย
นี่แน่โหยบินไก่ว่ะพี่บินไก่อะ
หลับกลางอากาศเลยเฮีย
พี่บินไก่พี่บินไก่
ไม่ได้ง่วงแต่ล่วงได้เว้ย งงเลยว่ะกู
พี่บินไก่ครับพี่บินไก่ครับโถ่เอ้ย
เพราะอะไรกูงงเลยว่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันแก๊งป่าเรา
เฮ้ยต้องเอาป่าต้องเอาป่า เอามาเร็วมาเร็วมาเลย จะเอาแล้วบอกจะเอาแล้วบอก
เออ เอา
จะเอาแล้วบอก
เอา
ฟินิกฟินิกฟินิกเออ
เอาฟินิกเอาฟินิกเออกูโดน stun ว่ะ
เอ้ยกูดันไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันเอามันเอามัน
โดน ไปไปไปถอยถอยถอย มันเอาอันนี้อยู่นะเว้ยบูอยู่นะเว้ย
โอ้เลนกลางโดนว่ะไปไปบูต่อบูต่อ
โอ้มันไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เออนี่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 เอานี่ได้
ดัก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 ตรงนี้นาตยามาตรงกูเลยตรงกูเลย
เอ้ยนาตยาอยู่อยู่นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเชื่อกูดิ
นาตยาอยู่นู่นนาตยาอยู่นู่น ยิง
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
ระวังนาตยาระวังนาตยา
อุ้ยลิงมา
เฮ้ยถอยที่ถอยที่
ฮัลโหลลิงมา
เฮ้ยถอย
อุ้ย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 เจ็บว่ะเจ็บว่ะ
ถอยก่อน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 
ยังเจ็บอะครับ
โดนนี่ โหยเคแม่งเกมนี้ตึงว่ะมันเล่นกันเป็นว่ะ แรงขนาดนี้แล้วเนาะไดมอนด์แล้วมันก็ต้องเล่นกันเป็นแล้วล่ะ
ใช่ ไหนวะ
เชี่ย
โดน
มันเอาป้อมมาเนี่ย
โดน
โดนไหมเนี่ยโอ้โหไม่โดน
อุ้ยลิงมา
ถอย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 หาหาหาจังหวะให้ได้
โอ้ยนายจะเอากูอะ
ลิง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 อยู่บนลิงอยู่ลิงอยู่ข้างบนลิงอยู่ข้างบน ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลางโอ้โหแม่งเกือบครึ่งหลอดอะทุกคน อีมาดีลิงหงอเกือบครึ่งหลอด
เฮ้ยมังกรนี่ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ใช่มันเอาไม่ได้ไง
อืม
บินเอาได้นะปังบิน สวย เออมาดิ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 รู้จักว่า
เออเอ้ ยมาดิ ฟาร์มเหรอครับ
รู้จักว่าบอกแล้ว
นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ปลากระป๋อง
ปากเสียบนะไอ้สัส ได้นะพี่บิลลี่เขาเป็นคนอย่างนี้นะนี่นาดาย่าล่างนาดาย่าล่าง
เฮ้ยเฮียแม่งกลางสองตัวเลยว่ะ
โจมตีเอาโจมตีถอยทำไม
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เอาเอาเร็วเร็วเร็วบินเอาเร็ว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 กลัวอยู่กลัวอยู่
เอาดิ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  ตัวอะไรล่ะ
กลัวอยู่กลัวอยู่เป็นไงล่ะหน้าร่วงไปดิหน้าโยกไป้ดิ
เอาดิ โอ ย เกือบตาย
ไอ้มึงอะไรของมึงเนี่ย
เกือบตายเลยกู
เขาฆ่ากันโคตรชิวมึงฆ่าดูดูนี่จังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูล้วงมันอยู่กูล้วงมันอยู่กูล้วงมันอยู่
โดน
ไอ้บินไอ้บินเอาหน่อยเอาหน่อย
เอามันเอามัน
เอ้ยเอ้ยสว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 ยได้ได้เราได้เราได้
อือหือ
โดนอีห่านี่ต่อตลอดเลยวะ
แม่งเจ็บนะ
อยู่ไหนนาตยาว่าละ
มัน
อืมกูสตันไปแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้ เฮ้ย carry มา carry มา
เน็ตเน็ตเน็ตหลุดอะเน็ตหลุด
ฮะ
เน็ตเน็ตกูหลุดเมื่อกี้
เน็ตอะไรมาหลุดตอนนี้วะ
ไม่รู้
งงไหมวะ ไอเบล
อะไร
เน็ตอะไรมาหลุดตอนนี้วะ
เน็ตกูหลุดไงโอ้เมื่อวันนี้เราจะมาเกรียนเขาหรือเขาจะมาเกรียนเราเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่ได้บัฟมันสักวันเนี่ย
โดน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 กูแล้วมันโดนกูเชื่อกูดี
เฮ้ยมันจะเอาร่างจริงเหรอวะมันต้องโดนกูแล้วเจอเจอเจอกูแน่
เออมันจะเอากูมันจะเอากู ระวังลิงนะเว้ยระวังลิงนะเว้ยลิงหายนะเว้ย
ลิงลิงทุบกูไม่เข้าลิงทุบกูไม่เข้า
เหรอ
อืม
มึงเป็นรถถังเหรอวะ
ไม่ขี้มันบั๊ก
อ๋อ
เฮ้ยเอาดิเอาดิช่วยมันหน่อยดิช่วยมันหน่อยดิเพื่อนช่วยมันหน่อยดิเออจับเปิด
ลิงมายังลิงมายัง
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งตอดกูแรง
ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
เฮ้ยลิงมา
เฮ้ยเน็ตกูหลุดอีกแล้วอ่ะงงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิงมา
เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
เนี่ยเดี๋ยวมันมากูแน่ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเหรอข้างล่างฮัลโหล
เออ คุมอยู่คุมอยู่แหมคุมอยู่
เฮ้ยลิงเอามังกรเฮ้ย เฮ้ยลิงเอามังกร เฮ้ย
อืมต่อไป อืมอืมโดนโดนสตันอยู่โดนสตันอยู่ยิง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 
ใครได้มังกรวะ
ยิง สไตล์
กูไม่ได้เลยเนี่ยกูเข้าไปทำอะไรเนี่ย
อืม ใครได้มังกรฝั่งมันเหรอ
มัน
เย็ดเคแม่งมาดิ มาเลยดิ อืม
แค่ชื่อก็กินไปครึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว
ดันป้อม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  เอาดิเอาดิเอาดิเราต้องได้ป้อม
ตอนนี้กำลังผ่านไปประมาณหกนาที ได้ป้อมหนึ่งละ เออเราก็เสียอีกป้อมหนึ่งว่ะป้อมบน
จุ๊บ เชี่ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ
เน็ตหลุดปะเนี่ย
มันติด
มึงกากเอง
มันติด
เอาง่ายๆมึงกากเอง
มันติด มันติดที่ฝีมือว่ะ
แม่งตายกี่ตัวแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
สองตัวฆ่าสองทำไมอ่ะ
เย็ดเค
สกอร์กูดีไอ้เหี้ยทีมฆ่าอยู่สามตัวกูฆ่าไปสองอ่ะแค่นั้นน่ะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอว่ะ
เย็ดโด แต่กูก็ช่วยเหลืออยู่นะเว้ย
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่วะ
ศูนย์
ตัวกลางโคตรไก่ครับทุกคนไม่เกิดด้วยไอ้เหี้ยยืนกลาง
เอ อไม่ไม่มันบล็อกกูหมดไงแล้วมันไม่บล็อกกูนะเออบอกเลย
อ๋อมันบล็อกหมดอ๋อ เฮ้ยมาหลอดจะตายฮะเอ้ยแม่งอะไรวะงงว่ะเบลก็งงเหมือนกันเนี่ย โดน
กูปล่อยไม่โดนเลยเนี่ยกูปล่อยไม่โดนเลยเนี่ยไอ้
จุ๊บเน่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 กูหยอกกูหยอกกูหยอกไอ้ซื้อกูหยอกซื้อ
มาแล้วมาแล้วไอ้ลิงแม่งมันจะเอาเราเว้ย
อือนี่แน่โดนโดนโดน
ไหนย่ามา
โดนไอ้บีนมันจะตายแล้ว
อืม
นี่กูสตันอยู่เฮ้ยถอย
อืม
ถอย
ถอยถอยถอย
ถอย ถอยไอ้บินกูถอย
ถอย
กูถอยอยู่
โอ้ย โอ้ โอ้
สตันไอ้บินมันจะตายไอ้บินมันจะตายไอ้บินมันจะตาย
ย โอ้ ย โอ้ โอ้ย
ลาชาเบล
เฮ้ยเพื่อนเออเอามัน
ลาชาเบล มาดิสัตว์มาดิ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 
นั่นแหละ ไอ้ลิง
เอ้ย
เฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ยอือหือ
เอ้ย เอ้ยได้เสีย
แม่ง หลบแบบดิจิตอล
เราเป็นดิจิตอล
เฮ้ยเท่ อยู่ไหนวะ ไอ้นาตาย่าเนี่ยเฮ้ยต้องเอาแล้วว่ะ
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
นาตาย่าต้องเอาจริง
ต้องเอาแล้วแบบมึงเอาดิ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 เนี่ย
ไหนมันอยู่ไหนกูขอเอาคืนเดี๋ยวกูขอเอาคืนเอ้าเดี๋ยวกูเอาคืน
บินบินบินเอาได้ด้วยเอา เอาได้นะเว้ยเอา ไอ้บิน
อยู่ไหน
มันจะตายแล้ว
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ โอ้ยบินมึงไม่ไปอ่ะในป่าโอ้ กลางโคตรไกล
อุ้ย
มึงโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวมันหายได้ไงอ่ะ
ไหน ไม่มีตัว
เฮ้ยมันพาเพื่อนมันไปจริงๆ ตัวมันหาย
อ๋ออีตัวนี้โกงอีหานี่โกง
เออ มันพาเพื่อนมันกลับไปอ่ะ
สัตว์เอ้ยเจอตัวโกงว่ะมึงเตะแต่มันรัวๆเลยเออนั่นดิอืม
อืมมึงต้องโดนกู
เลยบินเคลียร์คลิปดิบินเคลียร์คลิปก่อน
โดนโดนโดนอุ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ปิ้ว
อืมมามาหากูนี่มาหากูนี่
อ่าสัตว์เอ้ย
อืมมึงมึงโดน
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออแล้วก็ไปตีแท้ง
เออเจริญแล้วเอ้ยไอ้บินไอ้บินไก่
เอ้ยยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
สัตว์เอ้ย เฮ้ยไอ้นั่นจะตายแล้วไอ้ฟินิกอะ
แต่แบบเนี้ยบอกเลยว่าหาได้ยากมาก
เออเอาแม่
เอามาดิเอามาดิ
เอาแม่ เออไอ้บินจะตายแล้วจะตายแล้วมังกี้จะตายมังกี้จะตายอูจะตายสามจะตายสาม
เอามัน อือ
ไอ้บินจะตายสามสวย
อืมตายตาย
ตายหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ตายสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อือ
อุ้ย
โอ้มังกี้เอากู มันเน็ตหลุดแน่นอนเลยเว้ย
เอาตรงไหนดีเนี่ย อันนี้เอาเป้าหมายเราฟ้ามันไป
ว่าผ่าน
เออแย่งเพื่อนแม่งเลยเชื่อกูดิ
เอา เออมันไม่เกิดแล้วล่ะเอาแม่งเลย
เกิดแล้ว
ผมไม่ได้โยนเกมนะครับแต่เพื่อนแม่งไม่เกิดแล้วครับ เราก็ต้องเอานะครับ
ไปให้เตะโดน
สวยบินกูสตันได้
มับมับมับไป
กูสตันอีกแล้วสตันอีก
มับไปมับไป
สตันสวยเออ
มับไปนาตยามึงคิดว่ามึงเป็น หินเหรอวะ
อืม
มึงก็แค่โจ๊กเหรอวะ
เออ
อี
เป็นยังไงอ่ะ
ไงแซ่บไหม
มึงแค่โจ๊กอ่ะเข้าใจป่ะ
อะกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเน็ตหลุดอะไรเนี่ยเน็ตหลุดอ่ะ
ฟินิกซ์เว้ย กระต่ายเว้ย
เฮ้ยกระต่ายแม่งวิ่งสวนกูอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยจะตายแล้วหืม
อุ้ย กูจะตาย
เพิ่มเลือดให้แล้วเพิ่มเลือดให้แล้ว
เอ้ย เอาตรงตัวแรดนี่แม่งว่องไวดีนะ
อืม
จังหวะไหนจังหวะนี้จังหวะนี้
ไอ้เหี้ย ป้อมกูแตกป้อมกูแตกเฮ้ยมึงโดดได้ป่ะ
อุ้ยตัวนี้แม่งแรงวะ
มึงโดดได้ป่ะนั่นน่ะแรงแล้วนะกูแรงแล้วนะ
ตัวนี้แม่งโคตรแรง
โดนนะน่ะโดนสามตัวน่ะโอ้โหไม่โดดอ่ะ
มาหลอดมาหลอดเพื่อนมาหลอดเพื่อนมาหลอดเพื่อนมาหลอด
โอ้ไม่โดดอ่ะโอ้กูยอมแล้วยอมแล้วกูยอมแล้วทำอะไรก็ทำเถอะกูไปทำแล้วกันอ่ะควายโดนแม่งทุกดอก
อุ้ยกูโดน
นั่นแหละ ไอ้โง่ มึงไก่ยังวะกูตอดแม่งจะตายทั้งสามตัวแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเอา
ไอ้เหี้ยแค่หลับตากระพริบเดียวอ่ะมันเอากูตายเลยเว้ย
มึงดูดิ <laughs> ตายหมด
ไอ้เชี่ยโปปะวะ
นี่เนี่ยมังกี้เหรอไอสัตว์ตายมังกี้ตาย เอามาดิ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  อืม
โอ้โหเพนด้าโอ้โหเพนด้าสวยว่ะ
อืม อืม
โอ้โห
รอนาตายารอนาตายารอนาตายากูเอานาตายากูเอานาตายากูเอานาตายามาดิ
เพนด้าสวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยเฮ้ยสวยเย็ดเค เย็ดเค
อืม
เย็ดเคสุดท้ายโดนตายตายตาย
อืม โอ้ มึงดูแพนด้าโดดใส่ดิมันโดดใส่แท้งทำเหี้ยอะไรวะโอ้ อะไรวะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นแย่นะครับ ผมไม่ได้เล่นแย่ครับค่าสามตายห้า assist ห้าครับ
โดน
ช่วยได้อยู่
ไหนย่ามาดิ ได้หมดอ่ะตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยได้หมดอ่ะ
ฮายาเตะถ้ามันเข้าดีกว่านี้นะเว้ยมันรู้จักจังหวะกว่านี้นี่แล้วมันมาโดดอะไรตอนนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยโอ้โห ดูดิ
อ่ากูได้ตัวหนึ่งแล้วอืมแล้วกูก็ตาย
ไม่ได้คุ้มเลย
เจริญ
ไม่ได้คุ้มเลยมึงไม่เดฟกันในป้อมเราเคลียร์คลิปก่อนสิ เหนื่อยว่ะเมดไม่แรงเลยว่ะ
ฮะ
มึงดูกูมึงดูกู
อ๋อกูเมดเหรอ เอ้ย
มึงดูกู
เอ้ยตามนี้
มึงดูกูมึงดูกูมันเกือบตายแล้วเนี่ยสัตว์เอ้ยเจ้าเอ้ย
เย็ดเค เบล มึงมึงคือฮีโร่ของเกม
เฮ้ยแน่นอน
มึงเชื่อกู
อืมปิ้ว
เย็ดเค
แง่ปิ้ว
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยกูคิดว่าจะโดน กูคิดว่าจะแม่น เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอ้ยอย่างงี้ให้มันอย่างงี้หน่อย
อือโดนเนี่ยโดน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 แน่นอน
ให้มันสมกับคำ
ลำลือนะ
ล่ำเรียนมาหน่อย
ลำเลียนเหรอ
อืม
ไม่ใช่ลำลือเลย
ล่ำลือเออกูพูดผิดเออ
มีคนที่ไหนเนี่ยมังกี้ดักเก็บไอ้เหี้ย
คนสุพรรณ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มังกี้ดักเก็บ ไปแล้ว
ให้กูได้ยิงบ้างเถอะ
ตัวมึงไม่น่าตายง่ายเลยนะแต่คนเล่นมันโง่ไง
อะตัวหมายถึง
ไฮยาเต้อะ
อ๋อฮายาเต้
อืม
กูรอตัวไปใช่ปะ เนี่ยมึงดูกูจังหวะเนี้ย
เหี้ยเหมือนมีควายอยู่เป็นทีมอ่ะหมายถึงไฮยาเต้นะ
ฮะอ๋อ
กูไม่โง่อ่ะกูอันติใส่คลิปอ่ะกูโง่ไอ้เหี้ย
แอร์แอร์นี่เปิดกี่องศาเนี่ย
ไอ้ภูมึงตัดออกด้วยนะ ไม่ได้เกลียนเขาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะมึงเปิดแอร์กี่องศาตอนเนี้ย
สัตว์นรกหมา ทำไมร้อนเหรอ
เออ อากาศมันร้อน
จริงๆฝั่งมันไม่ได้เก่งนะเว้ยแต่ทีมเราแม่งเข้ากระโหลกโป้งกันเกินไปวะ เนี่ยมึงดูดิจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีใครล้วงให้กูได้เลยเว้ย
มันโดดดีนะเว้ยมันโดดดีนะเว้ย
มันโดดดีเหี้ยเลยเนี่ยมึงดูดิอ้าว
ไอ้เต้เล่นไม่ได้ว่ะโอ้โห
ลาชาบิวเออตอดมันหน่อยดิเหี้ย
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยเออเนี่ยต่อไป
ตอดไปเออ
แค่นี้แหละเกมมันไม่มีอะไรเชื่อกูดิ
เออไม่เอามันมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เฮ้ยเหี้ยนึกว่าจะหลอกมาขวาไอ้สัสกูคาดการสูงเกินไปใช่ไหม
อ่ากูกูปาโดนอยู่ปาโดนอยู่
นี่กูก็ปาโดนมาดิไอ้สัสดื้อมาดิ
มาดีเนี่ยเนี่ยมาดี
มาดิสัสมาดิ
มึงเชื่อกู
บินคลิป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
บินต้องเคลียร์คลิปนี่นี่นี่สามสามสวยๆเลยจื้อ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 ติ๋วจื้อติ๋วจื้อติ๋วบินจะตายหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงมาหากูหน่อย
ลิงมา เจริญพร เอามันเอามันเบลเอามัน
เออติ๋วติ๋ว ติ๋ว
กูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
เออมึงตามมาไอ้บิน
เออ
เออติ๋วเออติ๋วติ๋วเออติ๋วติ๋วติ๋วเออติ๋ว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 
อุ้ยอุ้ย
เออติ๋วติ๋ว ติ๋ว เออไม่ตายอีกวะเหี้ยโอ้โหอะไรวะ เอาดิ วินเอาดิ
เอามันเอามันเอามัน
เอาดิเอาป้อมนี้สัตว์ได้เปรียบแล้วเนี่ยรอเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
เอาเลยปะเอาเลยแม่เอาเลย
เออเอาเลยเอาเลย กูยิงอยู่กูยิงอยู่บาดไอ้บานากูไม่มีแล้ว
เอ้ยสวยสวยสวย
สวยเหี้ยอะไรบานาไม่มีแล้วกูขอ
เฮ้ยจัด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 มัน
โอ้ยไม่ให้กูด้วย
ใครเอาไปวะ โดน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 
เฮ้ย โดนอีกทีนึงนะมึงนายโยกแน่สัตว์เอาเอามาดิเอามาดิบิน
โดนอีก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 
เอามาดิเอามาดิเอามาดิเออเออจะตายตายแน่น่ะ
เอามัน เออ ปากปากลิงบอกหน่อย
ระวังมังกี้มึงระวังมังกี้มึงระวังมังกี้ระวังวังกี้
ลิ้นพันกันเหรอมึง
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอาของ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 
เอ้ยช่วยกูเอานี้หน่อยได้ไหมไม่มีมานา
เอาของเอาของ
เชื่อเอ้ยไม่มีมานา
เดี๋ยวกูเอาบัฟฟ้าก่อน
ไม่มีมานาไม่มีมานากูขอกูขอเพื่อนกูขอกูขอกูขอเพื่อน
บัฟ
แค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ มาในมังกี้อ่ะอยากโดนว่ะอยากโดนมังกี้สอยเข้าตูดว่ะ
กูดูแล้วยังไงตอนนี้เราก็ชนะด้วยแบบ แบบเราแก้เกมกันได้เว้ย
เฮ้ย
เชื่อดิ
มึงอยู่กับใครมึงดูด้วยแค่นั้นน่ะ
เย็ดเค
อ่ามันเอาอันนี้แล้วว่ะไอ้บิน เดี๋ยวมันวิ่งมาแน่ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดแมปไว้ก่อนเขี่ยคูมันไว้เออเขี่ย
เอามาเอามาเนาะ
ต้องโดนต้องโดน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่นไอ้บินมึงโง่อ่ะ ไอ้เหี้ยโง่เกิน
ไอ้ลิงแม่งมันเปิดแมปแน่เลยกูว่ามันแบบ ไอ้เหี้ยมันมันประเช่าโปรมาปะวะไอ้เหี้ยมันรู้เลยว่ากูอยู่ตรงไหน
วิ่งวิ่งกูจะตายวิ่ง
ตายปะน่ะ
ไม่ตาย
แพนด้าโอ้โหแพนด้าเข้าอย่างนั้นโอ้โห
โดนโอ้ครึ่งหลอดเดซันมาดิ ฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ
เบลมึงเช่าเว็บไหนเนี่ย
ดิจิตอลดิจิตอลล็อกโหลดแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้ครึ่งหลอดมาดิสัตว์ดิ
มึงแม่นแปลกๆว่ะ
เงยทำไมวะ
มึงเช่าเว็บไหนอะ
ไป ไป โอ้โหกูแตก กูแตกกูทำดีที่สุดแล้วมึงมึงไปตายกันโง่อะเฮีย
มันใช่ไหม
มึงไง
ฮะ
เฮียตายโคตรโง่อ่ะคนดูโอ้ยโคตรเฮียเลยว่ะ เฮีย มึงเอาไปขายได้ไหมโทรศัพท์กูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแอ
โคตรโง่อ่ะ กูบอกให้กลับให้กลับไม่กลับกันสักคนโอ้ยเหี้ย
มันเล่นทั้งทีมปะวะ
ไม่ต้องลงแล้วไม่คลิปเนี้ยอุบาทว่ะกูไม่อยากให้คนดูเห็นความอุบาทของพวกกูเลยวะ
มันใช่ไหม
มึงอะไร โอ้ย กูเครียดเครียดเครียดกับมึงเลย ยืนเอ๋ออย่างเงี้ยยืนแข็งเงี้ยให้เขามาตีตาย มึงเป็นคนยังไงเนี่ย แรงก็สูงกว่ากูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหกูเล่นแบบเห็นมาจังหวะผมเข้าอ่ะผมเข้าออกขวาเฉียงขวาแบบหน้าป้อมอ่ะแบบสตันสามตัวแม่งไม่มีใครสร้าง damage ให้กูได้เลยอ่ะ
มันมันต้องใช้สติแล้วก็แบบเราอ่านเกมขาดไง
สติเหี้ยเลยกูไม่เห็นเลยไอ้ตัวไอ้แรดเหี้ยเลยน่ะไม่ได้อยู่ในเกมเลยอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มันต้องต่อต่อไปเรื่อยๆไง
มึงไม่ตอดมึงตอดไม่เข้าเลยเมื่อกี้
เหรอ
เออกูตอดทิ้งครึ่งหลอดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่กูรอจังหวะอยู่ไงแบบหาจังหวะอยู่
เหมือนน่ะมึงรอจนเกมจบแล้วมึงรอไปเลยจังหวะมึงอ่ะ
เอา
ไอเวนเล่นไม่พิ้วเลยอยากจะเล่น
บอกเลยถ้าเกมนานกว่านี้กูชนะ
ชนะอะไร
ชนะมันน่ะ จริง
แก้เกมหน้าจบกูไม่ต้องไต่แรงให้มึงด้วยเล่นง่ายด้วยและถ้ามึงเล่นนาตาย่าแล้วยังโง่อีกเนี่ย ลบเกมทิ้งซะ นั่นแหละ
ไม่กูเล่นหมื่นกว่าตายมึงไม่แบบ
อันดับยี่สิบหกเมืองสุพรรณมึงได้แค่นี้เหรอวะ
เอ้ย
เดี๋ยวตาหน้าใครอยากดูอันดับยี่สิบหกเมืองสุพรรณฝากคอมเมนต์ด้วยให้เกินหนึ่งร้อยเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้ หนึ่งจุดแปดไอ้เหี้ยแรดหนึ่งจุดแปด
ได้เห็นแน่ได้เห็นแน่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
มาเลยเจอกัน อี พี สองเลยมา
เดี๋ยวเจอกัน